เทคนิคสำหรับการที่เราเนี่ยจะเลือกตัดสินใจ เลือกทางเดินไหน เลือกอาชีพอะไร หรือว่าเลือกคู่ครองของคุณนะคะ สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้ทุกๆการเลือกเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจเลือกเดินทางนี้ เลือกคนคนนี้ เลือกโอกาสในการทำงานงานนี้ แล้วเรารู้สึกสั่นสะเทือน รู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้น รู้สึกมันท้าทาย รู้สึกใจใจมันสั่น รู้รู้สึกมันร้อนๆวูบๆหนาวๆนะคะ สิ่งนั้นน่ะมันคือเป็นแรงสั่นสะเทือนจากจิตวิญญาณของคุณนะคะ แสดงว่าสิ่งนั้นน่ะมันคือตัวตนของคุณที่บอกว่าใช่ใช่ใช่ฉันชอบฉันเอาอันนี้แหละ ฉันไปทางนี้แหละ เออ อันนี้แหละดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกคุณตัดสินใจที่จะเลือกคนคนนี้ เลือกงานนี้ เลือกโอกาสนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันจะดีไหมนะแต่มันก็ดีนะ เห็นเขาว่าดี เออ คนนี้มันก็โอเคนะ มันก็หน้าตาดี มันก็ดูดี มันก็ฐานะดี มันก็โอเค แต่คือเราก็ยังไม่ได้สะทกสะท้านสั่นสะเทือนอะไรสักเท่าไหร่เลย ก็คือรู้สึกว่ามีความคิดในสมองเนี่ยมันทำงานมากกว่าความรู้สึกข้างใน นั่นน่ะเริ่มไม่ใช่แล้วนะคะ คือคนส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ คือตัดสินใจไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้เทคนิคนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะตัดสินใจด้วยความคิดนะคะ จะไม่ได้ตัดสินใจเพราะความรู้สึกนะคะ เพราะว่าสมองเนี่ยมันจะประมวลผลตลอดเวลาว่ามันน่าจะดีแหละ มันน่าจะโอเคแหละ เออเขาก็ดูดี เพราะว่าช่วงแรกที่คุณจะตัดสินใจแล้วคุณเลือกเขาเนี่ยมันจะมี first impression อยู่แล้วว่าคุณชอบอะไรบางอย่างในสิ่งนั้นในงานนั้นในคนคนนั้นนะคะ แล้วสมองเนี่ยมันจะผลิตเหตุผล support ว่าเฮ้ยมันมันน่าจะดีแหละ มันน่าจะโอเคแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจด้วยความคิดด้วยเหตุผลเหล่านี้นะคะ มันจะไม่ใช่ตัวตนของคุณนะคะ สักพักหนึ่งคุณก็จะเปลี่ยนใหม่อีกรอบ มันเสียเวลาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็คือว่าถ้าเราตัดสินใจไปแล้ว สั่นสะเทือน โหนี่มันใช่แน่ๆเลย รู้สึกตื่นเต้นอยากจะกรี๊ดอยากจะแบบโอ๊ยทำไมมันเจ๋งอย่างนี้นะ คือสั่นสะเทือนไปทั้งจิตวิญญาณของคุณเลย ให้เลือกตัดสินใจเลือกไปในทิศทางนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย